วันนี้นะครับผมจะพาคนที่กลัวผีที่สุดในโลกอย่างแฟนผมมาเล่นเกมผีในเกม Night Drive ครับคืนหลอนซ่อนทางว่าตัวเองจะไปถึง7 โมงเช้าไหม
เขาว่าถึง
กูตกใจมึง
เสียงอะไรอะที่รัก ที่รักเสียงอะไร ใครวิ่งมาที่รัก ที่รัก ไม่เอา
จะเป็นไงเดี๋ยวเรามาดูกันพอไหม
เขาต้องเล่นเหรอ
ใช่เดี๋ยวที่รักเป็นคนเล่นเดี๋ยวเขานั่งดู
เขาไม่กลัวหรอก
อธิบายให้ฟังก่อนสำหรับคนที่ไม่เคยเล่นนะครับก็คือเราอะติดอยู่ในลูปเวลาเส้นทางเราจะเหมือนเดิมไปเรื่อยๆแต่ว่าจะมีสิ่งผิดปกติโผล่มาถ้าเราเจอสิ่งผิดปกติให้เราเลี้ยวซ้ายแต่ถ้าเราไม่เจอสิ่งผิดปกติให้เราเลี้ยวขวาเกมมีแค่นี้
แล้วหนทางรอดของเราคือ
เราต้องไปให้ถึง7 โมงเช้าให้ได้ เราจะเริ่มเห็นนาฬิกาว่าเรา
เที่ยงคืน
เริ่มตั้งแต่เที่ยงคืนซึ่งคืนแรกเนี่ยจะไม่มีอะไรคืนแรกจะเหมือนแบบให้เราจำว่ามันจะมีอะไรบ้าง
คืนแรกให้จำ
ใช่
ชิว ถ้าที่รักบอกว่าคืนแรกไม่มีอะไร ชิวครับ
ชิลสิครับคืนแรกไม่มีอะไรอยู่แล้ว
มีศาลาอยู่
อือฮึ
เปิดไฟด้วยเปิดทำไมวะ มีป้ายวัดซับแหมนทุเรียนแล้วก็มวยไทยอันนี้อะไรระวังช้างป่า ไม่เจออะไรผิดปกติไปอะไรนะขวา
ให้ไปทางขวาหรือตรงไปอ่ะ
โอเค ตรงไปตรงไป
ถ้าไม่เจอผิดปกติให้ตรงไปแต่ถ้าผิด
แต่ถ้าเจอผิดปกติ
ให้เลี้ยวซ้ายให้ศาลเจ้าพ่อช่วยเรา
อ๋อ คืนแรกผ่านไปวู้
เอาละนี่คือของจริงละ
โอเค แค่ขับรถ ผาง ช้างป่า
คือปกติกลัวผีไหมคือปกติกลัวผีไหม
เฮ้ยแม่มึงเฮ้ยแม่มึง
<laughs> นี่เป็นการเทสให้ดูเฉยๆครับว่าแฟนผมเป็นคนกลัวผีจริงๆนะครับ
ขี้ตกใจ ขี้ตก
ยามค่ำคืนมืด
เฮ้ยเพลง
อากาศหนาวเหน็บ
มีเพลงด้วย
โดนลิขสิทธิ์ปะ
ไม่รู้เหมือนกัน ไม่น่านะ
ปิดดีกว่า ก็มวยไทยก็ปกติคืนนี้ก็ปกติอีกแล้วอะ
ปกติก็ไป
Let's go วู้ฮู้ไม่มีอะไรนะก็ตรงไปดิ เฮ้ยแต่มันจะไม่มีอะไรจริงๆหรอวะ
ไม่ทันแล้วมาขนาดนี้แล้ว
เอ้า
อ้าว น่าจะมีแต่ไม่ได้สังเกตอ่ะกลับไปใหม่กลับไปตีหนึ่งใหม่
ยามค่ำคืนมืดมืดอากาศหนาวเหน็บขับรถคน
ไม่มีอะไรอะตรงเนี้ยก็ไม่มีอะไร
นี่กำลังทำอะไร
ฟังเสียง เนี่ยตรงเนี้ยก็ไม่มีอะไร เฮ้ยตกใจ วัดก็วัดเดิมปิดทองฝังลูกนิมิต ทุเรียนเหมือนเดิม มวยไทยเหมือนเดิม ระวังช้างป่าเหมือนเดิมอุ้ยนั่นไง ขนลุก
มันเต้นดิ
เขามาเต้นทำไมอ่ะนี่น่ากลัวอย่าไปสบตาบอกเวลาเจออะไรพวกนี้อย่าแบบอย่าไปทักแล้วก็อย่าไปสบตาเว้ย
อ่า
ให้ทำเป็นแบบไม่เห็นอะเวลาเราเจอแบบสุกี้แห้ง อุ้ยเขาขนลุกอะที่รัก
แค่ตัวเดียวเอง
มันรู้สึกแบบวูบวาบวูบวาบมันเหมือนแบบ ช่วยหนูด้วย
เจ้าพ่อม้าลาย
จะพอมาไล่ช่วยหนูด้วย โอเค
ตี 2แล้ว
มา ไปต่อ
ยามค่ำคืนมืดมืดอากาศหนาวเหน็บขับรถคนเดียว
ปกติ ข้างหลังปกติช้างป่า ข้างทาง สองข้างทางปกติ
ระแวงหมดแล้วนะตอนนี้นะ
ระแวงกลัวด้วย เขาไม่กล้าขับรถคนเดียวกลางคืนแบบนี้มืดๆอย่างเงี้ย
อะไร
เนี่ย
อะไร
เนี่ยบนหลังคาที่รัก
หลังคามีอะไร
เนี่ย
เดี๋ยวมันโดดมานะขับไปมองหน้ามันขับช้า ขับช้ามันโดดมานะ <laughs> หันมาทำไมล่ะดูเกมดิ
<laughs> What's up man แปลว่านี้ไม่ ทุยปีปกติแล้วอันเนี้ย มวยไทย ช้างป่าอุ้ยน่ากลัว ช่วยหนูด้วยอ่ะหนูกลัว
นะครับในที่สุดก็ผ่านคืนที่2ไปแล้วเข้าสู่ตี
โอ้
3
เช็ควิทยุก่อน
ยามค่ำคืนมืดมืดอากาศหนาวเหน็บขับรถคนเดียว
โอเคอุ้มผางเหมือนเดิม ช้างป่าเหมือนเดิม ป้ายโอเคเลี้ยวซ้าย
คิดว่าตัวเองจะไปถึง7 โมงเช้าไหม
เขาว่าถึง
กูตกใจมึงเนี่ย ร้องไห้เลย
ตกใจอ่ะ
ร้องไห้เลย เชื่อยังครับวันนี้คือคนที่กลัวผีที่สุดในโลกเล่นต่อไหวไหม ไหวใช่ไหม เล่นต่อไหม โอเคจะไป7 โมงเช้าใช่ไหม มัน จะโบกแล้วป่าวะ รีบไปเลยรีบไปเลยที่รักรีบไปเลย รีบ
เสียงอะ
รีบไปเร็วรีบไปเร็วที่รักรีบไปเร็ว รีบไปเร็วเหี้ยเป็ดเต็มเลย เป็ดวัดสุทัศน์ ที่รักอย่าหลบกล้องไม่ได้ ข้างหน้ามีตัวระวัง ใจเย็นใจเย็นต้องหลบมันต้องหลบมือมันหลบมือมันหลบมือมัน
อุ้ย
ดูมือมันดีๆรีบไปรีบไปรีบไปที่รักรีบไปรีบไปไปเดี๋ยวมัน
เฮ้ย เฮ้ยแล้วอันนี้จะหลบยังไงอะ
หลบได้เขาว่าหลบได้หาทางหลบหาตรงกลางปะหรือตรงขวา เออ โอเคมันแค่ข้ามไม่ใช่
เชี่ย ไม่เคยเห็นเป็ดใกล้ขนาดนี้มาก่อนช่วยหนูด้วยไหนบอกจะช่วยไง
ลำต้นมันเนียนอย่างกับต้นตะเคียน เอ้ยตี 4แล้วที่รัก ที่รักจะไป7 โมงเช้า <laughs> ตีมือตัวเองทำไม
มือสั่น
เขามือสั่นเลยอ่ะ
บนหน้าผาก็ไม่บนภูเขาก็ไม่มีอะไร น่าจะไม่มีอะไร
ดูสบายใจนะ
ศาลาก็ไม่มีอะไร นี่ วัด ทุเรียนมวยเฮ้ยคืนนี้น่าจะไม่มีอะไรนะเขาคิดว่า เฮ้ย
ไม่ที่รัก
ฮะ
พระหาย
เฮ้ย
ใช่ปะ เขามีพระหาย เออเขาเพิ่งสังเกตว่าพระหาย
เออว่ะเพราะที่รักทักเขาเห็นเลยเพราะที่รักบอกพระหายเขาเห็นแล้วว่าพระหาย
โอ้ถ้าคนแบบว่าบางทีลืมนะ
เออแบบมันไม่ได้สังเกตจริงๆอ่ะ
เว้ย
มันมัวแต่ดูทางกับดูนู่นดูนี่ พระยังไม่อยู่อ่ะที่รัก
พัดหนี
พระยังไม่เอาพระยังไม่อยู่อ่ะ
ใช่ไหมใช
เอ๊ะ
่ ตี 5แล้วพระกลับมาแล้ว
โอเคโหที่รักฉลาดที่สุดจริง
ยามค่ำคืนมืดมืดอากาศหนาวเหน็บขับรถคนเดียวบนถนนเงียบเหงา แสงไฟสลัวเงาดำ
ช้างป่า
คุ้ม
ปกติโอเค ว้า
เชื่อ
แฟรงเกนสไตน์
อะไรวะเนี่ย
แต่อันนี้ไม่มีอะไรนะศาลา วัด
แต่เขา ก็ชัดแล้วล่ะ
ทุเรียน
เฮียกูตกใจด้วยเลย กรีดทำไมรีบไปที่รัก เดี๋ยวมันขึ้นรถไปด้วยหรอก
ขนคอลุกเลยเนี่ย
ไปเจอใครไม่รู้ พี่เขาชื่ออะไร
พี่ตู่
พี่ตู่ตู่อะไร
ตู่ภพธร
พี่ตู่ไปทำอะไรตรงนั้น6 โมงแล้ว ถ้ารอบนี้ที่รักตัดสินใจถูกที่รักไป7 โมงเช้าเลย
7 โมงคือผ่านแล้วปะ
ผ่านเลย
คือคืนนี้คืนสุดท้าย
น่าจะ
ชิลคืนเนี้ย
ยามค่ำคืนมืดมืดอากาศหนาวเหน็บ ขับรถคนเดียวบนถนนเงียบเหงา
จริงๆ
แสงไฟสลัว
ใกล้6 โมงเช้าแล้วมันควรจะแบบว่า
เงาดำก็ คุ้ม
สว่างกว่านี้ดิวะ แต่เขาสัมผัสได้
ว่ารอบนี้มันซัดแน่อะ
บนภูเขาไม่มีอะไร เฮ้ยเขาว่าถ้าไม่เจออะไรก็จะไม่เจอแล้วนะ ว้า ว้า ว้า
เหรอใครวะ
ไม่รู้ เดินอีกแล้ว เสียงอะไรอะที่รัก ที่รักเสียงอะไร ใครวิ่งมาที่รัก ที่รัก ไม่เอา
คุณยายสปีดไง ดันดันดันนะ ที่รักเป็นไร
จะผ่านอยู่แล้ว
ขับตกเขาเองทำไมฮะ
คือมันรู้ว่าแบบมันต้องไปนะแต่แบบ
อ๋อ skip ให้แค่คืนนี้
โอเค
เอาสู้เว้ย ฮึบ
หรืออาจจะแค่หลอดขาด โอเค วู้ แม่เมื่อกี้ไม่น่าขับตกเหวเลยอะจะผ่านอยู่แล้วจะแบบสิ้นสุดแล้วอะปกติเฮ้ยป้ายผิดปกติป้ายเรียงไม่เหมือนเดิม
อ่า
วัดต้องมาก่อน นี่คุณเอาทุเรียนมาก่อนได้อย่างไร ไม่ได้แดกกูหรอกไม่ได้แดกกูหรอก
ชัดแล้วล่ะ
ไปซ้ายดิครับ โอ เค เทพเจ้ามาไล่ช่วยลูกด้วย เฮ้ย ไป
ยามค่ำคืนมืดมืดอากาศหนาวเหน็บ ขับรถ
โอเค
นะครับมาดูกันว่าเบียร์จะผ่านไปถึง6 โมงเช้าหรือเปล่า
ชิลรอบเนี้ยเฮ้ยคืนนี้ปกติเหรอ
ก็มา
คือไอความปกติอะ น่ากลัวตรงที่แม่งปกติจริงไหม พระบนรถก็ยังอยู่ มีใครนั่งมากับเราไหมไม่มี โอเคเขาว่า ปกติขอให้ไม่มีอะไรผิดพลาด
ผ่านไหม
โอเค ปกติ
เย้
โอเคไม่มีใครมาเดินด้วยชิล
จะชิวจริงเปล่า
ชิล ที่รักคาดหวังอะไรเหรอ เห็นไหม
ไม่มองเขาอาจจะอยากให้เราไปด้วยหรือเปล่า
ไม่ต้องมา
ไม่รับเขาหน่อยเหรอ
รอโบกคันหน้าเลย
ที่รักไปคัน
เต็
ที่รักไปคันเดียว
มไม่เห็นเหรอว่าคันนี้เต็มแล้วอ่ะ
เต็มตรงไหนที่รักขับมาคนเดียว
กูอ้วนไง
<laughs>
นั่งคนเดียวก็เต็มแล้วไงกระเป๋าอีก7 ใบโอเคเท่ากับรู้แล้วว่าวันนี้ไม่ปกติ
ตี 5แล้วเย
เย้้
ยามค่ำคืนมืดมืด
โอเค ปกติ
อากาศหนาวเหน็บขับรถ
พระยังอยู่ ขอให้คืนนี้เป็นคืนที่ดีอีกคืนนะคะ โอ้ไม่มีคนมาเดินด้วย
ดูสบายใจหน่อย
ชิลเราต้องทำแบบใจดีสู้เสือที่รัก
อ๋อ โอเค
เห็นไหมเมื่อกี้เขาทำเป็นกลัวไง
อืม
มันเลยกระโจนเข้าหาเลย อุ้ยเสียงอะไรอะที่รักมีใครตามหลังมาที่รักที่รักอะไรตามหลัง หรืออะไร
แล้วตามหลังอะไร
นั่นน่ะมีใครข้างหลังเห็นเปล่ารถ แล้วเราต้องทำไงอะ
ไม่รู้ขับหนีมั้ง
ที่รักเขาไม่อยากตาย
เรายังไม่ตกเรายังไม่ตกที่รักมันจะเบียดให้เราตก ที่รักขับสู้มันขับสู้มัน
ยอมแพ้มึงหรอก
เปิดไฟสูงใส่เราด้วยที่รัก มันขับรถอะไรที่รักกันเนี้ยฟอร์ดชัวร์เปล่า
เฮ้ย ไม่รู้
เปิดไฟสูงด้วย
มันเปิดไฟสูงแต่เราไม่กลัว เรามองไม่เห็นทางด้วย
มันจะเบียดเราเปล่า
ใช่มันจะเบียดเราแต่ว่าเราไปทางซ้าย ฮ่าฮ่าไม่ได้แดกกูหรอก
ขับฟอร์ดด้วยเดียว ในที่สุดก็มาถึง6 โมงเช้าแล้วในความพยายามครั้งที่2รอบนี้น่าชิลแล้วมั้ง
ใช่ พี่ชิวละ การฟังบทสวดไปขับรถตอนคืนไปไม่ใช่เรื่องที่ดีเท่าไหร่ ไม่ได้ช่วยให้อุ่นใจเลย
เฮ้ยงี้เราก็รู้แล้วเดี๋ยวเลี้ยวซ้าย
ใช่
เหลือแค่ว่าขับไปให้ถึง
เมื่อกี้แบบนึกว่าจะไม่มีอะไรอะแต่ว่าอยู่ดีๆก็มีตึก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 แล้วก็มีรถแบบขับมาเฉยเลยอะ โหชัด
ชัดเจน
ถ้ามีแค่วิทยุเราก็แค่ปิดวิทยุไงทุกคน ตื้อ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 เรากำลังจะไป7 โมงเช้า ตื้อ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 ไปทางซ้ายบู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 
เย้
นี่คือจบยัง
ต่อไปต่อไปต่อ
มันเช้าแล้วนี่
เรียบร้อย แต่สำหรับเขาถ้าเทียบแล้วเกมนี้เป็นเกมผีที่เบามากเลยนะที่ขนาดเบามากที่เรายังขนาดนี้คลิปหน้าอยากให้เล่นเกมผีที่หนักกว่านี้หรือเปล่าครับถ้าอยากให้คนที่กลัวผีที่สุดในโลกเล่นหนักกว่านี้คอมเมนต์กันเยอะแชร์กันเยอะและกด sub กันด้วยนะครับเจอกันคลิปหน้าครับ bye นะครับช่วงแถมนะครับเป็นช่วงผมเล่นเองบ้าง
อ๋อ
คนแดกอยู่แดกช้างด้วยคือถ้าเรามองหน้ามันมันจะไล่กัดเราเลยนะ
จริงปะ
จริงนี่ไงมันวิ่งมาละ
เมื่อกี้เราไปมองใช่ไหม
นี่ไงนี่ไงกระจกหลังเห็นไหมอุ้ยเชี่ย
อุ้ย
มันมีตัวเดียวด้วย
ที่รักระวัง
ชิบหาย ชิบหาย ไอ้เชี่ยมันขับอุ้ยดูกระจกหลังดูกระจกหลัง
อุ้ยเออ อุ้ย
เอ้ยมันไล่มา โอ้ยเชี่ยขับยากชิบหายโอ้ย
อุ้ยระวังระวังระวังอย่าเร็ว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 
อุ้ยอุ้ยอุ้ย เขาเรียกอะไรอุ้ยมาแล้ว
อุ้ยมาอีกแล้ว
ผีกะ หรือเปล่า
เขาเรียกว่าอะไรผีอะไร
น่าจะผีกะนะ แม่งชนอุ้ยแม่งชนอุ้ยเชี่ยมีข้างหน้าด้วย ประคองรถให้ตรงประคองรถให้ตรง
ซ้ายซ้าย
ประคองรถให้ตรง กูมาหาถึงสารละ โอเค
ผีกะคือผีอะไร
ไม่รู้ อันนี้จะ7 โมงแล้วนะ
เออ
มันจะไม่เอาสักหน่อยเหรอ
เฮ้ย
นี่ไงมีนี่ไง สวัสดีครับ ชิบหาย
คืออะไรอ่ะผู้หญิงใช่ไหม
มันต้องขึ้นรถแน่เลยคนเนี้ย คนนี้มันขึ้นรถมาแน่ที่รัก
อุ้ย
นี่นั่งอยู่ข้างหลังเนี่ย รักมันนั่งข้างหลังเฮ้ยมองหน้าด้วย
อุ้ย
เฮียมันสวดคาถา
ปวดโผล่หน้ามาใกล้มาก
ที่รัก
ที่รัก
ที่รัก ชิบหายเหี้ยแม่งบังทางพี่ ดูหน้ามันดิ bye bye หน้าไก่7 โมงเช้า
เย้
เรียบร้อยครับเขาบอกว่าถ้า7 โมงเช้าลองเห็นเคยเห็นใน TikTok ถ้า7 โมงเช้าให้ลองเลี้ยวรถกลับไป
จะเจออะไร
ไม่รู้เหมือนกันลองดู
ได้เล่นใหม่อะดิ
แต่ถือว่าผ่านละ ลองเลี้ยวรถกลับไปตอน7 โมงเช้า
เฮ้ยเฮ้ย
มันไม่ให้เราไป โอเคเจอกันคลิปหน้าครับบาย